เจอแล้วบุฟเฟ่ปิ้งย่างหมูกระทะ วิวริมน้ำตกใจกลางเมือง สามร้อยห้าสิบเก้า บาทไม่จำกัดเวลา มาค่ะกับร้านแซ่บโอชาหมูกระทะ สาขาอ่อนนุช สามสิบ จะว่าร้านในตำนานก็ได้ เพราะว่าร้านนี้เคยดังเป็นกระแสมาแล้ว วิวดีรายอาหารเยอะ เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างหมูกระทะที่โคตรคุ้มเลยนะ รวมน้ำ refill แล้วจ่ายคนละ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง อีกอย่างนะคือไม่จำกัดเวลาด้วยหูยสายกินอย่างเราก็ตักกันฉ่ำเลยจ้า ไลน์เมนูของเขาคือปังสุด ซีฟู้ดมีให้เลือกเยอะ กุ้งหอยปูปลามีหมด โดยเฉพาะกุ้งมีหลายขนาดหลายแบบ สดใหม่ทุกวัน หรือจะเป็นหมูสไลด์และเนื้อสไลด์ รู้เลยว่าคัดมาอย่างดี ไม่มีของเก่านะจ๊ะ ไหนจะลูกชิ้น เต้าหู้ ผักสดต่างๆ บอกเลยว่าเยอะมาก แน่นอนว่าปิ้งย่างหมูกระทะแบบนี้ น้ำจิ้มต้องแซ่บ เป็นน้ำจิ้มสูตรลับของร้าน ชื่อว่าสูตรคุณพ่อคุณแม่ ไหนจะซีฟู้ดอีก กลิ่นหอมมะนาวฟุ้งมาเลย อร่อยไม่เหมือนใครต้องมาลองเองจ้า ยังไม่หมดนะ มีซูชิด้วย ชิ้นใหญ่เนื้อแน่นๆ โซนของกินเล่นก็มีนะ ของทอดกรอบๆหรือจะยำรสแซ่บทำถึงมาก รสชาติจัดจ้านถูกใจเลยแหละ ปิดท้ายด้วยของหวาน อย่างเค้กขนมก็มีนะจ๊ะ ผลไม้อีกเลือกเลย มะม่วงแตงโม หวานฉ่ำกินล้างปากตบท้ายแบบฟินๆ ท้องฟินไปแล้วอาหารตาก็ต้องฟินด้วย ร้านเขา renovate ใหม่สวยกว่าเดิม เรียกว่าปรับปรุงร้านมาตลอดเพื่อให้ถูกใจลูกค้า บอกเลยว่าบรรยากาศดีน่านั่งประทับใจแน่นอน ทำใหม่เอาใจลูกค้าทั้งเก่าและใหม่เลยจ้า ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่ม แซ่บโอชาหมูกระทะต้องมาลองแล้ว